ถ้าเทียบกับหนังสือหนังสืออ่ะเออเวอร์ชันที่ผมแปลนี่มันเป็นปี หนึ่งแปดหนึ่งแปด เลยเนาะก็เป็น
อืม
เอ่อเท้าความก่อนครับก็คือสำนักพิมพ์ Word Wonder เนี่ยเขามีความคิดว่าเอ้ยมันมีคนทำหนังสือ monster ไปหลายแนวแล้วนะแบบแวมไพร์ก็ทำไปแล้วเอ่อแดร็กคูล่าก็ทำไปแล้วมนุษย์หมาป่าก็มีอะไรแบบนี้
อืม
<coughs> Game of Thrones นี่ก็เอาทุกอย่างที่มีมาหมดแล้วครับแล้วก็แบบอ่ะ
อืมครับ
เหลือแฟรงเกนสไตน์ไม่ค่อยมีใครทำแล้วยิ่งไม่มีคนทำปกแข็งด้วย เป็นเวอร์ชันน่าสะสมแบบนี้นะครับสำนักพิมพ์ Word Wonder เนี่ยก็เลยมาคุยกับผมว่าเอ๊ะเออคุณดาวิดสนใจลองแปลไหมแล้วเราก็เลยคุยกันว่าเอาถ้าจะแปลเนี่ยจะเอาเวอร์ชันไหนมาแปลเพราะมันมีหนึ่งแปดหนึ่งแปดเลย
อืม
ที่เป็น original idea เลยของผู้เขียนกับหนึ่งแปดสามหนึ่งคือหลังจากนั้นอีกสิบกว่าปีต่อมาผู้เขียนเอามา edit ใหม่เอง
อ๋อครับ
เออครับเพื่อให้มันแบบว่าสามารถเผยแพร่ไปได้ในวงกว้างขึ้นนะครับแล้วทีเนี้ยสำนักพิมพ์ก็บอกเอาเวอร์ชันแรกสุดเลยเพราะว่าข้อแรกคือไม่ค่อยมีคนทำด้วย
โอ้โฮครับ
ข้อสองข้อสองคือมันเป็น first idea ของเรื่องนี้ครับเขาอยากจะ
อืม
สำนักพิมพ์เขาอยากได้เวอร์ชันที่เก็บไว้ทุกอย่างเลย
โอ้โฮก็คือได้อรรถรสเต็มที่แน่นอน
ครับ ได้อรรถรสเต็มที่ใช่แล้วก็มันมีหลายประเด็นครับที่แบบว่าเออผู้เขียนเขา edit ตัดทอนออกไปเพื่อลดความความแรงลงอย่างเช่นว่าเอลิซาเบธลาเวนซ่าเนี่ยจริงๆเขาเป็นคู่หมั้นของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ใช่ไหมวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์คือคนสร้างอสุรกายนะครับ
อื ม อืมครับ
ทีนี้เอลิซาเบธลาเวนซ่าเนี่ยเขาอ่ะเป็นคู่หมั้นแต่เขาเป็นญาติห่างๆด้วย
อืม
ในเวอร์ชั่นหนึ่งแปดสามหนึ่งเขาแก้ให้เป็นว่าลูกเลี้ยงเก็บมาเลี้ยงไม่ใช่ญาติกันแล้ว
อ๋อครับๆอืมๆๆ
อ่าอย่างเช่นประเด็นนี้เป็นต้นที่ถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็ในปีหนึ่งแปดหนึ่งแปดเนี่ยเขาจะบอกว่าแฟรงเกนสไตน์อ่ะเหมือนสร้างอสุรกายขึ้นมาด้วยความอุตสาหะอันดำมืดของตัวเองความหมกมุ่นอ่าความหมกมุ่น
อืมอือๆ
ด้วยความหมกมุ่นของตัวเองแต่ในหนึ่งแปดสามหนึ่งอ่ะเขาทำเขา edit ให้มันออกมาเหมือนประมาณว่าอสุรกายถูกสร้างขึ้นมาด้วยความบังเอิญ
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นนำโชคร้ายนำภัยพิบัติต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตเขาอะนะครับ
อืมครับ
นี่ก็เป็นจุดต่างหลักๆสอง สองประเด็นนะครับในปีหนึ่งแปดหนึ่งแปดกับหนึ่งแปดสามหนึ่ง
อืม
เออสำนักพิมพ์เขาดำริว่าเอ้ยเอาหนึ่งแปดหนึ่งแปดมาเลยที่เป็น original idea อะไรเงี้ย
น่าสนใจมากเลยครับอืมครับผม
อ่าครับครับ นั่นแหละครับแทบจะยุคเดียวกันรู้สึกว่ารู้สึกว่าท่านสุนทรภู่จะมาหลังจากนั้นนิดเดียวไม่กี่ปีแต่ในสมัยนั้นนะครับวรรณกรรมไทยอ่ะที่ดังคือพระอภัยมณีของสุนทรภู่อ่ะ
ยุควรรณกรรมเลยอืม โอ้โฮครับ
ก็แฟนตาซีมากนะใครบอกว่าคนไทยเขียนแฟนตาซีไม่ได้ให้ลองไปอ่านสุนทรภู่ขุนช้างขุนแผนดูนะครับอันนี้คือ
ๆเชื่อเลยครับอันนี้
สุดยอดของแฟนตาซีแล้วจริงคือแบบเอ่อพระอภัยมณีนี่มีมีพลังคือเป่าขลุ่ยอ่ะเป่าขลุ่ยแล้วแบบสะกดได้ทุกอย่างมีมนต์สะกดแล้วมีผีเสื้อสมุทรนะครับที่เป็นยักษ์ที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรอ่ะ
อื ม อืม
แล้วก็มีม้านิลมังกรนะครับเขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปานอ่ะ
<chuckles> อืมโอ้โฮ
โอ้คือบอกคนไทยคิดแฟนตาซีไม่ได้ไม่จริงไปลองอ่านงานสุนทรภู่ดูก่อนแต่ทีเนี้ยในขณะที่ไทยก็ไปทางแฟนตาซีตอนนั้นอยู่ใช่ไหม
นั่นสิครับ
คุณแมรี่เชลลี่อ่ะผู้เขียนแฟรงเกนสไตน์เนี่ยครับ เขาได้เอาพวกผลงานทางวิทยาศาสตร์บทความทางวิทยาศาสตร์อะไรแล้วมาคิดเป็นว่าถ้าสมมติเนี่ย มีคนเอาไฟฟ้าไปช็อตขากบและขากบมันสั่นกระตุกได้เหมือนมีชีวิตอะกล้ามเนื้อมันเหมือนมีชีวิตแล้วถ้าเอามาทำกับศพแล้วศพจะขึ้นมาแบบว่าเป็นเป็นคนได้หรือเปล่าสร้างสิ่งมีชีวิตได้หรือเปล่าเขาเอาไอเดียตรงนี้มาครับ
อ๋อ อืม
เอาไอเดียตรงนี้มาแล้วก็แบบมาเขียนเป็นเรื่องกลายเป็นว่าโอ้ครับเป็นคนที่สร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาสร้างชีวิตขึ้นมาเหมือนรับบทเป็นพระเจ้าอะนะครับ
อืม อืมอืม
ครับทีนี้ก็ ตอนนั้นคนเขียนอายุแค่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเองครับ
โอ้โหเก่งมากเลยครับเนี่ย
เหมือนเป็นเด็กผู้หญิงที่แบบเขียนนิยายเล่นนะครับแต่แต่เขียนออกมาแล้วแบบเข้าใจไหมครับว่า
อ๋อ อืม
ไอเดียของแฟรงเกนสไตน์เนี่ย มันเป็นเบ้าหลอมนะครับให้คนเขาเอาไปทำนิยายแนวนี้อีกหลายเรื่องมากเลยนะครับถ้าเราไปดูพวก
อืม
งานภาพยนตร์อเมริกันงานนิยายอเมริกันมันมีคนเอาไอเดียตรงนี้การสร้างชีวิตตรงนี้ตรงนี้ มาใช้เยอะมากเลยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมาจากแฟรงเกนสไตน์คุณมารีเชอร์รี่ครับ อสุรกายเติบโตมาแบบที่ตัวเองอยู่ดีๆก็มีจิตสำนึกขึ้นมาเหมือนเป็นโอปปาติกะอย่างเงี้ยครับโตมาตัวเต็มวัยเลยแล้วไม่มีกระทั่งภาษาไม่มี
อืม
โอ เอส ไม่มี Operating System ในหัว
อืม
ไม่มี DOS ไม่มี Windows ไม่มี Linux อยู่ในหัวแล้วแบบต้องมา make sense กับโลกรอบตัวครับ
อืม
แล้วอสุรกายก็เอ๊ะ ฉันเกิดมาทำไมฉันต้องพยายามทำความเข้าใจกับภาษามนุษย์เพื่อที่ฉันจะหาของกินได้อะไรได้ พอมีของกินได้มีที่อยู่อาศัย สิ่งที่ต้องการลำดับต่อมาคืออะไรการยอมรับจากคนในสังคมทำไมฉันไม่มีเพื่อนทำไมฉันไปไหนมีแต่คนแบบเอาไอ้นู่นไอ้นี่ปาไล่เพราะตกใจในรูปลักษณ์รูปรูปลักษณ์ภายนอกที่มันอัปลักษณ์อัปลักษณ์อัปรีของเขาอะครับ
อืม อืมครับ
ครับแล้วก็ ซึ่งจริงๆแล้วอะยุคเนี้ยก็จะบอกว่าก็เป็นยุคแห่ง
ครับ
เป็นยุคสมัยแห่งความเหงาเหมือนกันนะ
เลยเหรอครับ
ยุคเนี้ยครับ
อืม
น่าจะใช่นะคนเรามีปฏิสัมพันธ์กันเหมือนจะเยอะใช่ไหมฮะแต่จริงๆมันเป็นปฏิสัมพันธ์แบบผิวเผินน่ะ
อืม อืม
สมัยก่อนนะเราจะส่งเพจหากันนะขออนุญาตโชว์แก่นิดนึงนะครับสมัยก่อน
ได้เลยครับ
<laughs> สมัยก่อนจะส่ง message หากันเราต้องใช้เพจเจอร์ใช่ไหมฮะ
อื ม
Easy Call อะไรเงี้ยเออ เออ Easy Call Phone Link Pack Link อะไรพวกนี้ครับหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเออโทรไปเสร็จก็บอกเบอร์แล้วก็
อืม
แล้วเราก็ พูดบทกลอนที่เราแต่งให้คนที่เรารัก
โอ้โห
ให้โอเปอเรเตอร์ฟังให้โอเปอเรเตอร์พิมพ์ตามโอเปอเรเตอร์พิมพ์ไปหัวเราะไปแล้วส่งข้อความให้เราเราเสียสามบาท
<chuckles>
ข้อความยุคนั้นมันมีค่านะครับเพราะเราเสียเงินแล้วเราเสียเวลาแล้วมันไม่ใช่ว่าเราจะส่งเมื่อไหร่ก็ได้ไงแต่ทุกวันเนี้ย
อืม อืม
เราเทคกันได้แบบวันละกี่ข้อความก็ได้ unlimited แต่ถามว่าอ่านไหมไม่อ่าน
อืม
ส่วนใหญ่ ปล่อยทิ้งไว้ปล่อยให้ไม่ขึ้น read
อื
เออแล้ว
ม
มันเป็นปฏิสัมพันธ์แบบ ปลอมๆเยอะอะครับเรียก
อืม
เรียกว่าผิวเผินละกันคนเราอะ connect กันง่ายขึ้นในระดับผิวเผินแต่ในระดับที่ลึกซึ้งเราขาดทักษะกันไปเยอะแล้ว
อืม
แล้วผมมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้มันเป็นยุคสมัยแห่งความเหงาเลยแหละ ซึ่งเรื่องแฟรงเกนสไตน์มันก็เป็นเรื่องธีมนี้โทนนี้เหมือนกัน
อืม
มันเป็นเรื่องของคนที่แบบอยู่ดีฉันก็เกิดมาแล้วฉันก็เคว้งคว้างฉันไม่มีใครอ่ะ แล้ว พยายามหาใครสักคนที่จะเข้าใจเราพยายามหาผู้สร้างของเรา ให้ผู้สร้างของเราอะสร้างคนที่เป็นแบบเราขึ้นมาอีกคนอะเพื่อที่เราจะได้มีเพื่อนมาเหงาด้วยกัน
อืมครับ
เออครับมันนี่แหละครับจุดที่ประทับใจ มันเป็นบทกลอนที่มีนักเขียนนิรนามนิรนามนะครับก็เขียนไว้ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งแปดสอง เอ็กซ์ อะไรแถวๆนี้ช่วงช่วงเดียวกับแฟรงเกนสไตน์เลยครับ
อืม โอ้โห
ช่วงเดียวกับแฟรงเกนสไตน์เลยเออแล้วก็มีคนเขาเขียนมาเป็นกลอน สิบสี่ บท แล้วก็ตีพิมพ์แบบนิรนาม
อืม
ปรากฏว่าเป็นกลอนที่มีคนชอบเอาไปอ่านกันมากเพราะมันไพเราะมากเลย
อืม
แล้วก็ มีได้รับความนิยมแพร่หลายกลายเป็นว่าเอ่อคืนคริสต์มาสอย่างเงี้ยครับพ่อแม่ลูกหรือแบบนักเรียนในโรงเรียนเงี้ยชอบเอากลอนนี้มาอ่านกัน
อืม
แล้วก็มีคนเอากลอนนี้ไปทำแบบเป็นเพลงบ้างเป็นภาพยนตร์สั้นบ้างเป็นอะไรบ้างเยอะแยะมากมาย